101นิทานอีสปยอด ฮิต เอ้ย เรื่องเอก
พิมพ์ครั้งที่
1 เอ้ย18ไหนวะ จะดู ไหนอะพิมพ์ครั้งที่18อ้อแม่นแล้ว
ลุงอ่านยัง
มัง มัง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 กี
เรื่องนี้อ่านยัง
้ อ่านแล้ว
อ่านเรื่องนี้กากับเหยียกน้ำ
อ่านแล้ว
อ่าน
ทำไมยังอ่านซ้ำ กากับเหยือกน้ำกาตัวหนึ่ง ก็หายน้ำมา มองลงมาเห็นเหยือกน้ำใบหนึ่ง ตั้งอยู่บนพื้นจึงร่อนลงไป หวังจะดื่มน้ำน้ำดื่มน้ำน้ำ แต่ในเหยือกนั้นมีน้ำเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น กาพยายามยื่นจะงอยปากลงไปดื่มน้ำแต่ก็ไม่ถึง จึงคิดจะคว่ำเหยือกแต่ก็ ใบใหญ่และหนัก เจ้ากาจึงคิดหาวิธีใหม่ เขาเอาก้อนกรวด ใส่ลงไป ในเหยือกน้ำทีละก้อนทีละก้อนจนน้ำค่อยๆ ท่วม กรวด ก้อนกรวดขึ้นมา ระดับที่กา สามารถจิกดื่มได้กาจึงดื่มน้ำอย่างชื่นใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ต้องใช้สติปัญญา ค้นหาหนทางแห่งความสำเร็จ
คำว่าจะงอยกับคำว่า
จุกกุกจุกกุก
จิกดื่มน้ำ พยายามเนี่ย พยายาม
ไหนบ้าง
อ่านใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อ้าว กาตัวหนึ่งก็ให้น้ำมันทอนเยอะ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 
ช้า
เยอะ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 เออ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 แต่ในเหยื่อนั้นมีน้ำอยู่แค่นี้น้อยเขาพยายามจุดเต้น ไปถึงก็ยึด แต่ก็ใบใหญ่ติดติดติดหนักเกินไปติดติดกาจึงหาวิธีไหวติด ขับเอาก้นกวดตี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 ใส่ลงไปตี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 อย่างน้ำ ตี ไอ้โอ้ยจะไปจะไปจะไปน้ำทั่วก่อนกวดขึ้นมาถึงระดับที่กากินได้ จะกินชื่นใจ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ต้องใช้สติปัญญาค้นหาทางแห่ง ความ สำ เร็จ
ถ้าคะแนนเต็ม10ก็แค่0ร้องผิดบางคำ ร้องผิดเกือบหมดทุกคำเลย เป็นนิทานไม่ใช่ร้องเพลง
เอ๊ะเดี๋ยวจะร้องใหม่เดี๋ยวจะ อ่านใหม่
อ่านให้ดีกว่าเดิม
กากับเหยื่อน้ำอุปกับน้ำใส เซ็กซี่เด กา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  พบกับเหยื่อน้ำไปหนึ่ง มันมีน้ำน้อยเต็ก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 จึงหาก้นขวดมาใส่เยอะๆขึ้นจนกากินได้จนกานั้นฉลาดมากขึ้นแต่
เกินเว้ย